เคาะลูกหยาบจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united นับว่าเป็นประเด็นน่าสนใจมากๆนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่หนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งนะครับอย่างอูโกเอกิติเก้นั้นก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะย้ายออกจากลีกเยอรมันนะครับแล้วก็มาซบที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไม่ว่าทีมใดก็ทีมหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับโดยที่ล่าสุดนะครับทีโมธีแซนเลอร์นั้นก็มีการเปิดเผยหมดใจนะครับว่าอูโกเอกิติเก้นั้นไม่บีบนะครับย้ายอ่าไม่บีบย้ายแต่ก็พร้อมที่จะเปิดทางหากว่าลิเวอร์พูลหรือว่านิวคาสเซิลนะครับยื่นข้อเสนอแบบว่าถึงใจนะครับหลังจากแฟรงก์เฟิร์ตนั้นปัดข้อเสนอเจ็ดสิบล้านปอนด์ของสาลิกาดงออกไปโดยที่ตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่แปดสิบหกล้านปอนด์นั่นเองนะครับอูโกเอกิติเก้นะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับได้รับการทาบทามจากนิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม้ข้อเสนอของทีมสาลิกาดงนั้นยังไม่สูงพออย่างที่ทางฝั่งของอินซีแดงดำต้องการก็ตามแต่แต่เชื่อว่าจะมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับหลังจากที่นิวคาสเซิลนะครับก็ได้มีการเขาเรียกว่าพลาด bid แรกไปนะครับล่าสุดลิเวอร์พูลนั้นก็ซึ่งพร้อมที่จะทุ่มซื้ออเล็กซานเดอร์อีซักไปจากนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่มีท่าทีสมหวังในการในเกมนี้นะครับก็พร้อมที่จะแย่เขาเรียกว่าเล่นเกมแย่งชิงตัวอูโกเอกิติเก้นะครับเช่นเดียวกันจะเนื่องจากว่าทางด้านของอาร์เนอร์ชล็อตนะครับกุนซือชาวดัชก็ต้องการกองหน้ารายใหม่เช่นเดียวกันและตอนนี้ก็ได้ติดต่อไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการด้วยด้วยอีกต่างหากนะครับโดยเชื่อว่าโดยเชื่อว่าทีมจะทีมแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมก็พร้อมที่จะตั้งค่าตัวสตาร์วัยยี่สิบสามปีรายนี้ไว้สูงถึงแปดสิบหกล้านปอนด์ด้วยกันนะครับหลังจากที่ปฏิเสธข้อเสนอแรกของเดอะแม็กพายนะครับไปอยู่ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์ด้วยกันนะครับต่ออนาต่อเรื่องของอนาคตในการค้าแข้งนะครับของอูกิติเก้ของเอกิติเก้นะครับล่าสุดนะครับแซนเลอร์อดีตกองหลังทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ได้มีการเปิดเผยกับบิลสื่อเมืองสื่อเมืองเยอรมันนะครับว่าโดยที่มีการพูดถึงประเด็นดาวยิงชาวเฟรนช์ว่าพร้อมย้ายออกจากทีมไปแต่ก็ยินดีที่จะเล่นให้ต้นสังกัดเหมือนเดิมนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ทางด้านของแซนเลอร์นั้นได้มีการพูดถึงไว้ในประเด็นนี้ครับเขาไม่ได้บีบสโมสรให้เขาให้ขายเขาเขาต้องเขาต้องบอกอย่างนั้นเขาเปิดกว้างเราคุยกันตั้งแต่วันแรกที่เรากลับมาซ้อมเป็นที่เรียบร้อยหากเขาอยู่ที่นี่เขาก็จะทุ่มเทเพื่อแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเต็มที่ผมเชื่อมั่นในตัวเขาเขามีความจริงใจเขาบอกว่าหากมันเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดแต่ถ้ามันไม่เกิดมันก็คือไม่เกิดตราบใดที่เขายังอยู่ที่นี่เขาจะยังมุ่งมั่นเต็มที่เขาเป็นเด็กที่ดีมากผมรู้ว่าหากสุดท้ายแล้วเขาต้องอยู่เขาก็จะต้องเขาก็จะทุ่มเต็มที่เกินร้อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแซนเลอร์แล้วก็มีการพูดถึงนะครับหลังจากที่ได้เจอกับเอกิติเก้ในช่วงของ pre-season นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับในซีซั่นที่ผ่านมาเอกิติเก้ยิงได้ถึงยี่สิบสองประตูนะครับจากการลงสนามสี่สิบแปดนัดช่วยให้ก็เขาเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญนะครับของทัพแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็สามารถทำให้ทีมนั้นพาทีมคว้าโควต้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับในฐานะทีมอันดับที่สามของลีกนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่า เส้นทางของเส้นทางการค้าแข้งของอูโกเอกิติเก้นั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เนื้อหอมสุดๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมแต่สุดท้ายจะได้ย้ายสมหวังไหมแล้วสุดท้ายจะเป็นทางอาจจะเป็นได้ย้ายไปจากทีมไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่านิวหรือว่านิวคาสเซิลนะครับก็รอดูว่าจะสมหวังขนาดไหนแต่ที่แน่ตอนนี้ไม่มีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการล่าอูโกเอกิติเก้แต่อย่างใดครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มพวกเราด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ